สวัสดีครับผมซุน FEELIQ นะครับวันนี้จะมาเล่าเคสหนึ่งแล้วกันเป็น Mazda 2 นะครับ Demio หรือ Mazda 2 ที่เป็นตัวของปี 2008 ถึง 2012 นะครับพอดีนะครับรถคันนี้ลูกค้าเข้ามาก็คือมีอาการเสียงดังแก๊ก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 เวลาเปิดนะครับเปิดแอร์ครับแต่ว่าอาการนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นตลอดนะครับลูกค้าแจ้งว่ามันเป็นบ้างช่วงเช้าช่วงสตาร์ทรถใหม่ๆหรือดับรถสักพักนะครับแล้วสตาร์ทใหม่อีกทีเนี่ยจะมีอาการ พอลูกค้ามาถึงอู่ครับโอเคเราก็มาถึงปุ๊บเปิดฝากระโปรงเช็คดูนะครับสำหรับรถคันนี้พอลูกค้ามาถึงอู่เช็คแล้วครับมันไม่ดังนะครับก็คือเปิดมาขับมาร้อนๆเนี่ยแล้วมันไม่ดังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเขาแจ้งมาว่าเฮ้ยเขาเคยว่ามันจะดังตอนเราสตาร์ทแรกๆนะครับหรือไม่ก็ดับรถนานๆแล้วสตาร์ทใหม่เนี่ยเสียงเนี้ยมันจะดังแกกๆๆโอเคก็จอดรถไว้ประมาณ10 นาที เสร็จแล้วพอ10 นาทีเนี่ยมาสตาร์ทใหม่ปุ๊บเปิดแอร์พอเปิดแอร์ปั๊บนะครับทันทีที่แอร์มันทำงานนะครับก็คือคอมแอร์หมุนเนี่ยมันมีเสียงดังแก๊ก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 โอเคเราก็วินิจฉัยได้นะครับตรงนี้ว่าโอเคมันดังมาจากคอมแอร์แน่ๆแหละแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ดังตลอดเวลาทำไมมันดังเฉพาะตอนที่มันสตาร์ทใหม่ๆหรือว่าตอนที่มันยังเย็นอยู่นะครับก็เนื่องด้วยนะครับคอมแอร์เนี่ยมันจะมีตัวพวกหน้าคลัตช์กับลูกปืนนะครับบางทีเนี่ยตอนที่มันสตาร์ทใหม่ๆนะครับระยะนะครับมันไม่ได้นะครับระยะทางหน้าคลัตช์หรือการทำงานของลูกปืนเนี่ย clearance มันยังไม่ได้นะครับแต่พอมันร้อนแล้วเนี่ย ทุกอย่างนะครับพวกเหล็กหรือชิ้นส่วนเนี่ยมันสามารถขยายได้พอมันขยายเนี่ยเสียงมันก็อาจจะหายไปนะครับในกรณีนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวของคอมแอร์ใน Mazda 2 DE เนี่ยผมจะแนะนำว่าเปลี่ยนทั้งลูกนะครับจะจบกว่าเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ว่าลูกค้าไปซ่อมแต่ลูกปืนลูกค้าไปเปลี่ยน แก้แต่คลัตช์ไปชิมคลัตช์มาใหม่พอมันใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ดังอีกนะมันคือมันแก้บางทีมันแก้ปัญหามันเสียน้อยนะครับแต่ว่ามันไม่จบสักทีนะครับก็ในเคสนี้เราก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเอ้ยพี่เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่เลยดีกว่านะครับ อย่างคอมแอร์ใหม่ของ Mazda 2 DE เนี่ยมันก็จะมีอะไหล่นะครับเยอะแล้วหลากหลายแบรนด์นะครับราคาไม่แพงก็มีตั้งแต่ 6,000 จนถึง 10,000 นะครับแต่ในเคสนี้เราใช้คอมแอร์ที่เป็นของตัวแบรนด์นอกนะครับไม่ใช่ของ Mazda ก็สามารถใส่ทดแทนกันได้ราคาก็จะอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับแล้วก็มีตัว ต้องแว็กน้ำยาแอร์ใหม่นะครับก็ในลักษณะนี้ คอมแอร์ส่วนใหญ่มันไม่พังง่ายๆหรอกก็ยังไงก็หมั่นนะครับเติมน้ำยาเช็คน้ำยากันบ่อยๆถ้ามันเริ่มไม่เย็นก็เช็คก่อนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่คอมแอร์มันเสียหรืออะไรมันเสียบางทีนะถ้ามันเสียในคอมแอร์เนี่ยก็คือน้ำยามันน้อยแล้วลูกสูบมันเป็นรอยนะครับแต่ถ้ามันเป็นลูกปืนกับหน้าคลัตช์เนี่ย ผมแนะนำนะมันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้คอมมันเปลี่ยนไม่แพงก็ 6,000 กว่าบาท เราไปซ่อมคลัตช์ก็อาจจะ 2-3 พันและเพิ่มอีกหน่อยได้คอมใหม่ด้วยได้เสื้อคอมใหม่ด้วย มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับ คนที่ต้องการแก้ปัญหาทีเดียวแบบจบ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคใครมีร้านนะครับที่เก่งในเรื่องของแอร์แล้วมั่นใจว่าทำได้นะครับ อันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่พอดีผมเจอมาหลายเคสลูกค้าก็คือเอาไปซ่อมมานะครับ พอใช้ไปพักมันดังอีกไม่จบก็ถ้าเป็นเจอลักษณะอย่างเงี้ยผมแนะนำนะครับ เปลี่ยนคอมแอร์ไปเลยดีกว่าจบกว่านะครับผม